สวัสดีค่ะทุกคน มาเบิ่งแม่จ้า มาเบิ่งด้วงกันจ้า
ที่เราที่เฮ็ดให้พวกที่เราหมักไว้ ใบก้ามปูอะไรตัวนี้แหละวัฏจักร มันสามารถที่จะย่อยแบบได้แบบเป็นดินแบบก็เป็นอยู่บ้านแต่ก่อนนี่หน่อยเอาไปจีกินแล้ว
วาย
โอ้ my god
เด็กๆกลัวกันใหญ่เลยจ้ะ
ด้วงนี้มันสามารถที่จะ
ด้วงหรือหนอนอะไร
ด้วงย่อยอาหารไอ้ย่อยพวกใบไม้อะไรอย่างดีเลย
มันมาจากไหนพ่อ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋า
แล้วก็เอาไปให้มันย่อยอาหารต่อที่เราหมักใบก้ามปูไว้
ทำไมไม่เลี้ยงด้วงสาคูไปเลยถ้าจะทำแบบ อร่อยนะ
สุดยอด
ไม่พ่อพ่อเขาเพิ่งเจอ เอ้าเอาจะเอาไปไหน
เอาไปปล่อยมันย่อยอาหารต่อ
เอามาให้ท่านผู้ชมเขาดูก่อน
เดี๋ยวเอาไปย่อย
จะไปย่อยยังไง
ในปุ๋ยหมักนี่แหละ
ไหนพ่อ อย่าเพิ่ง
น่ากลัวมาก
มันมีประโยชน์ไหม
เยอะเข็ม
น่ากลัวมากพ่อ
ประโยชน์มันก็มีประโยชน์ประโยชน์ก็คือพวกที่จะย่อยสลายพวกวัชพืชพวกใบไม้พวกเศษไม้ให้มันเป็นดินอย่างดีเลยครับ
เด็กๆกลัวใหญ่เลยค่ะ อย่างดีเลย
อืม
เขากำลังปลูกผักค่ะ